สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักของวาสนา Channel ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีอะไรดีๆที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ คือเมื่อไม่หลายวันมานี้นะคะ ไม่หลายวันมานี้เองทางรัฐบาลเยอรมันก็อนุญาตให้บุคคลที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกเข็มเดียวที่เข็มเดียวก็ให้หลัง 14 วัน สองเข็มก็เข็มที่สองหลัง 14 วันนะคะ ฟังให้ดีนะคะ FC เข็มถ้าฉีดสมมุติฉีด Johnson and Johnson นะคะ ก็จะฉีดเข็มเดียว เข็มเดียวนั้นก็หลังจาก 14 วัน ถ้าฉีดแอสตราเซเนกาก็จะต้องเข็มที่สองผ่านไปเกิน 14 วันแล้ว ถึงจะมีสิทธิ์ขอวัคซีนพาสปอร์ตแบบดิจิตอลนะคะ วันนี้วาสนาจะมาเล่าเรื่องวัคซีนพาสปอร์ตแบบดิจิตอลว่าเริ่มต้นแบบไหนนะคะ เริ่มต้นอย่างไร คือแรกๆเลยนะคะ เราก็มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนนะคะ ที่เป็นสมาร์ทโฟน เราก็ถ้าคุณใช้ iPhone อยู่ ก็จะเอา iPhone ก็จะออกจาก App Store เข้าไปใน App Store แล้วก็ไปดาวน์โหลดออกมา ดาวน์โหลดแอปออกมา แอปจะมีสองอย่าง อันนี้สำหรับคนที่อยู่ประเทศเยอรมันนะคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศเยอรมันถ้าคุณใช้ iPhone อยู่ คุณก็เข้าไปใน App Store ไปดาวน์โหลดแอปออกมาวางไว้ก่อนนะคะ ถ้าใช้ Samsung อยู่ก็เข้าไปที่ Play Store แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปออกมาไว้มาวางไว้เลยจะนะคะ คือแอปจะมีอยู่ 2 แอปนะคะแอปหนึ่งจะเป็นโควิดโคพาสนะคะ จะเรียกว่าแอปโคพาสโคพาสนี่จะเป็นของสถาบันวิจัยโรคโรเบิร์ตคอกอินสติทูตนะคะโคพาสจะเป็นของสถาบันวิจัยโรคโรเบิร์ตคอกอินสติทูตค่ะ ทางเลือกที่สองค่ะท่านผู้ชมทางเลือกที่สองคือโคโรนาแอป โคโรนาแอปนี้เป็นของรัฐบาลโดยตรงนะคะเป็นของรัฐบาลโดยตรงค่ะ ท่านสามารถ โหลดดาวน์โหลดแอปใดแอปหนึ่งได้เลยนะคะ วาสนากลัวว่าจะไม่เห็นเดี๋ยวดูเวลาที่หน่อย ท่านก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปใดแอปหนึ่งแอปเดียวนะคะเอามาวางไว้ที่โทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์ของท่านเลยจากนั้น เราก็จะไปที่ร้านขายยานะคะ ไปร้านขายยาแล้วก็นำสองสิ่งนี้ไปด้วย อันนี้คือวัคซีนพาสปอร์ตที่ออกให้ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็คือพาสปอร์ตของเราเอง เราจะถือสองอย่างนี้ไปที่ร้านขายยานะคะ แล้วก็ทางร้านขายยาก็จะก๊อปปี้เอกสารของเราไว้ แล้วก็จะส่งเอกสารนี้ไปถึงสถาบันวิจัยโรค Robert Koch Institute ให้สถาบันวิจัยโรคยืนยันมาแล้วก็ให้ QR code มานะคะ ใช้เวลาประมาณ3วันทำการ ก็ จะได้ QR code มานะคะนี่ QR code จะเป็นแบบนี้คือให้เราเนี่ยมาสแกนเองนะคะ เราก็พอได้มาแล้วคือรายละเอียดก็จะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะรายละเอียดก็จะอยู่ใน วัคซีนสมุดพาสปอร์ตวัคซีนของเราแล้วก็ ทาง Robert Koch Institute ทางสถาบันวิจัยโรคก็จะกรอกข้อความอันนี้เหมือนมาให้เราอีกครั้งหนึ่งคือยืนยันว่า ยืนยันตัวนี้ กับตัวนี้ ว่าตรงกันแล้วก็จะให้ QR code มานะคะ จากนั้นเราก็ จะเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยสแกน QR code แค่นั้นแค่สแกน QR code นี่ลงไปนะคะสแกน QR code นี่ลงไป ก็ QR code ก็จะมาอยู่ในมือถือของเราก็จะเป็น ดิจิตอล วัคซีนพาสปอร์ตนะคะเราก็ไม่ต้องถือเล่มนี้แล้วนะคะไม่ต้องถือเล่มนี้แล้วเก็บได้เลยเพราะว่าอยู่ข้อมูลทุกอย่างอยู่ในมือถือเราหมดแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมถ้าได้ แล้วเรียบร้อยนะคะก็สามารถเดินทางได้ ทั่วโลกนะคะยืนยันได้ทั่วโลกเลยไปไหนก็ได้หมดเลยนะคะหลังจากฉีดวัคซีนครบแล้วนะคะถามว่าทำไมถึงมี2ใบเพราะว่าคนที่ฉีด สองเข็มสองโดสนะคะก็จะต้องถือสองใบแล้วก็ คือ สองใบนี้ จะต้องเก็บไว้ให้ดีเก็บไว้ คือเรา เกิดว่า โทรศัพท์เราหมดแบตหมดอะไรหรืออะไรจะเข้าเมืองอย่างนี้นะคะก็อยู่ในนี้ก็ สแกน QR code ออกจากนี้ก็ได้เลยนะคะง่ายๆว่าต้องถือติดตัวไป ง่ายๆเองแล้วก็คำถามที่ว่า มีค่าใช้จ่ายไหมนะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพราะว่าทางรัฐบาลจ่ายให้นะคะเพราะว่าทางร้านขายยาที่ทำให้ ก็ต้องไปเก็บเงินที่กับรัฐบาลนะคะเราไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะได้บัตร มาโดยที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็สามารถเดินทางได้ ทั่วโลก นะคะ เพื่อนๆอันนี้ก็ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเดินทางนะคะ มีนิดนึงที่มีFC ถามมาว่า สมุดใบนี้นะคะสมุดเหลืองเนี่ยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ทั่วโลกนะคะถ้ามีดิจิตอลแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องถือตัวนี้นะคะไม่จำเป็นต้องถือตัวนี้ก็อยู่ในโทรศัพท์แล้วเรียบร้อยนะคะไม่ต้องถือตัวนี้ สำหรับคนที่เข้ามาประเทศเยอรมันสำหรับคนไทยที่เดินทางเข้าประเทศเยอรมันขณะนี้นะคะ ทางรัฐบาลเยอรมันก็ ยังเรียกร้องให้ตรวจโควิด -19 แบบ PCR นะคะแบบ PCR มา ต้องผ่านห้องแลบอย่างดีมาและอายุไม่เกิน 48 ชั่วโมงเพื่อนๆระวังดีๆนะคะ48 ชั่วโมง ให้ถึงประเทศเยอรมันนะคะอันนี้สำคัญมากๆสำหรับวันนี้วาสนามาแจ้งข่าวดีนะคะว่า ทางประเทศเยอรมัน ได้ออกอนุญาตออก พาสปอร์ตวัคซีนเป็นดิจิตอลในคนที่มีมือถือสมาร์ทโฟนเรียบร้อยแล้วนะคะ อรุณ ราตรีสวัสดิ์ <laughs> สวัสดีค่ะ